กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Bullet Angel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการเล่น MP9 ไก่กระบอกนี้นะทุกคนนี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูแล้วกันนะครับนะ ก็บอกเลยปืนนี้เป็นปืนที่รัวมากนะครับ แล้วก็กระสุนก็จะหมดเร็วมากนะทุกคนเห็นไหม มันก็จะดีดๆนิดนึงนะครับนะเฮ้ยแต่มันดีดน้อยนะทุกคนแต่ก็ ผมว่ามันน่าจะ work นะครับนะ ก็ damage อยู่ที่ 24 ความแม่นยำอยู่ที่ 53 ทะลุ 15ครับกระสุน 25/75 เลยนะทุกคน แล้วก็อัตราการยิง 76 แล้วก็การควบคุม 60 การเคลื่อนไหว 68 เลยนะทุกคน ปืนนี้ถือว่า โอเคแล้วนะครับนะ เดี๋ยวผมจะใส่ magazine ให้ดูนะครับก็ไวพอสมควรนะ เห็นไหมไวอยู่นะครับ แล้วก็ อันนี้แบบชักปืนนะทุกคน นี่โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูแล้วกันนะครับนะ ก็ยังไม่มีอะไรเข้ามาใหม่เนาะที่ผมดูมานะครับนะ มีอะไรเข้ามาใหม่หรือเปล่า ไม่น่าจะมีนะทุกคน มาครับทุกคนมา ก็ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นด่านใหม่ที่เคยใหม่แหละ ตอนนี้ก็เก่าแล้วนะทุกคน ก็ จะมาเล่นให้ดูแล้วกัน เอามันบุกฐานว่ะ โอเคครับตายไป มีการโยกด้วยว่ะ เอ้ากระสุนหมดอีก โอ้โห หมดไวมากนะทุกคน ปืนนี้บอกเลยมันต้องเล่นระยะใกล้ๆจริงๆนะ ถึงว่าจะ ยิงเข้านะทุกคน ถ้ายิงไกลๆมันก็ยิงเข้าแหละแต่ว่ายิงเข้าได้น้อยนะทุกคน เรียบร้อยครับเจอปืนระดับม่วงยิงนะทุกคน โอ้โห ตอนนี้ก็เจอคนแบบตึงอีกแล้วนะครับ แล้วผมก็ไม่ค่อยถนัดปืนนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันต้องเล่นแบบ ใกล้ๆจริงๆนะครับปืนนี้ก็ขึ้นหัวง่ายนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือ damage มันไม่แรงพอนะทุกคน เรียบร้อยครับลาดเพื่อนไป โอ้โหแม่งเพื่อนก็ลาดเราไปนะครับ โอ้ปืนระดับสีม่วงมาสู้กับระดับสีฟ้านี่นะ โอ้แม่งอย่างชอบเลย ระเบิดไปแดกสักหน่อยไปลูกพ่อ แตก โอ้ไม่แตก กูยิงไปกี่นัดวะน่ะ มึงได้แตกแน่นอน โอเค แตกไป เฮ้ยเพื่อน กูไม่ได้ลาดมึงนะ กูยิงมาตั้งนานละ มันไม่แตกเอง หัวแตก โอ้โห เลือดผมเหนือน้อยนะทุกคน ผมอาจจะแพ้นะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เขาไป26ตัวกันละทีมนู้น โหเจอตัวตึงจริง ตอนเนี้ย ปืนก็ไม่ถนัดด้วยนะทุกคน อ้อเรียบร้อยครับ เจอตะกาม่วงยิงไปนะครับนะ ตะกานี้ก็ถือว่าแรงนะทุกคน damage 32เลยนะ สกา season pass ไปไหนละ หัวแตกปืนนี่มันทำไมขึ้นหัวง่ายจังวะ กูโคตรงงเลย ปืนฟรีขึ้นหัวง่ายเกิน ปึ๊บปึ๊บอยู่ไหน ขอแอบตรงนี้แล้วกันนะครับ มีแล้ววะ มาได้มาได้เอา หายหายหาย ปืนนี้ต้องเป็นสายซุ่มนะทุกคนเนี่ย เฮ้ยกูจะพูดอยู่แล้วแม่งหมดรอเลย <laughs> แม่งตุ้มไม่ได้นะทุกคนแม่งมันแรงจริงก็ปืนมึงนะฮะ <laughs> แต่พอดีโอ้ยเรียบร้อยครับเจอตะกร้ายิงอีกแล้ว ผมแพ้นะครับตอนนี้ ก็ไม่เป็นไรครับนะปืนนี้มันก็ไม่ค่อยถนัดครับผมอยู่แล้วนะ ก็มารีวิวให้ดูนะครับว่ามันดีหรือเปล่า เรียบร้อยครับโดนตัวสุดท้ายด้วยมันโคตรอับอายเลยนะผมก็ฆ่าไป10ตัวนะครับตาย11แล้วก็ช่วยเพื่อน0นะทุกคนก็ ประมาณนี้นะครับผมลืมบอกไปเลยนะครับทุกคนว่าปืนนี้ได้มาอย่างไรนะครับนะก็ไปทำการฆ่าไก่ในโหมดนี้นะครับก็คือโหมดนี้นะครับนะ 1,200 ตัวนะทุกคน ก็กิจกรรมก็อยู่ในนี้นะครับนะก็ยังไม่หมดเขตนะทุกคนใครที่อยากได้ก็มาเล่นกิจกรรมกันได้นะทุกคนนี้ครับ ก็ฆ่าไก่เท่าไหร่นะ 1,200 ตัวนะครับนะก็ไปฆ่านะครับแค่ไปฆ่าไก่นะไก่ตัวเล็กไก่ตัวน้อยก็ได้นะทุกคนนะครับ ก็จะได้ปืนนี้มาเลยนะครับก็จะมีของหลายอย่างนะทุกคนนี่ครับมีต้มหูนะครับต้มหูเป็นรูปไก่ด้วยนะทุกคนใครที่อยากได้ก็มาทำกิจกรรมก็ได้นะครับวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ